สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มอีโมจิกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า kmm-th นะคะ กดกันไปได้เลยนะคะ ก็อยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ ก็มาอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ตัวนี้แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์นะคะ และอื่นๆอีกหลากหลายบริการเลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ และมีแอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันค่ะ มีบริการอยู่ในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok Twitter Telegram นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานตรงนี้ก่อนได้นะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลค่ะ รหัสผ่านนะคะ ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้2ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันได้ตรงนี้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินเข้าใช้งานไปแล้วก็สามารถกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ กดกันได้เลยค่ะ ก็เข้ามาสู่ที่หน้าหลักของเว็บไซต์ตัวนี้แล้วนะคะ ไปที่หมวดหมู่คำสั่งซื้อใหม่กันนะคะ ตรงนี้นะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ราคาถูกมากๆเลยใช้งานง่าย ๆเลยนะคะ เพียงแค่ไปคัดลอกลิงก์ในโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ เปิดเป็นสาธารณะแค่นี้ก็ใช้บริการกันได้ง่าย ๆแล้วนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้นะคะก็จะมีอยู่หลาย ๆ แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกกันมาได้เลยนะคะ ช่วงนี้มีช่วงทดลองใช้งานฟรีด้วยนะคะ ก็ลองเข้ามาทดลองใช้งานกันดูนะคะ วันนี้ก็จะขอเลือกเป็น Facebook นะคะ เพิ่มอิโมจินะคะ ตรงนี้ตรงอิโมจิตรงนี้นะคะ ก็มีให้เลือกกันเลยนะคะ ขอเลือกเป็นรูปรักตรงนี้แล้วกันนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเลยนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะก็จะนำมาจาก Facebook เลยนะคะ ไปโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ กดตรงเวลานะคะ ตรงนี้ต้องเปิดสาธารณะทุกครั้งนะคะ งั้นยอดก็ไม่ได้ขึ้นให้นะคะ คัดลอกกันมาเลยนะคะ ก็มาดูช่องทางการ ก็มาเข้ามาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร True Money Wallet นะคะ อั่งเปา Wallet Crypto Perfect Money นะคะ สามารถเติมเงินกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ประวัติการสั่งซื้อนะคะ คือออเดอร์ของเพื่อนๆที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะตอนนี้ก็เป็นการ รอดำเนินการอยู่นะคะ ก็รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ บริการก็มีอยู่หลากหลายบริการเลยนะคะ ในหน้านี้ทั้งหมดเลยนะคะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกกันมาได้เลยนะคะ สามารถดูรายละเอียดทางด้านขวามือและสร้างคำสั่งซื้อได้ตรงรูปดวงตาตรงนี้เลยนะคะ ก็สร้างคำสั่งซื้อกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะ แนะนำเพื่อนนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนะคะ ก็สามารถคัดลอก ลิงก์ตัวนี้กันได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% เลยค่ะ ตัวช่วยเหลือนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันเลยนะคะ นำเลขออเดอร์มาวางตรงนี้กันได้เลยค่ะ มีคำร้องขอของคุณนะคะ ที่สามารถเลือกกันได้เช่นกันนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ ส่งตัวได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็กลับไปที่หน้า Facebook นะคะ ว่าตอนนี้ยอดหัวใจ ขึ้นหรือยังนะคะ ตอนนี้ยอดหัวใจก็ขึ้นแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็ลองให้เว็บไซต์ แล้วก็ลองเข้ามาดูในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจนะคะ ออนไลน์ของเพื่อนๆ การสร้างตัวตนนะคะ การเพิ่มความปังของช่อง ลองให้เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยของเพื่อนๆดูนะคะ ก็ลองเข้าไปดูกันเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ